สวัสดีผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้ เราอยู่กับคุณนามิดะนะครับเป็นอิรักสีเขียวนะฮะ ทีมของเขานะครับคุณ VN Anti-War นะครับอิรักสีส้มนะฮะแล้วก็ คุณไปโจ้นะฮะ อังกฤษสีเหลืองนะครับหรือจะเรียกว่าสหราชอาณาจักรก็ได้นะฮะ และทีมงานฝั่งขวานะครับดร.ราลิสนะครับเป็นอิรักสีน้ำเงินนะฮะ pro player จาก ตะวันออกกลางถ้าผมจำผิดผมต้องขออภัยนะฮะ โอเคแล้วก็อะไรนี่ SQL นะฮะ เป็นอิรักสีม่วงนะครับแล้วก็ตรงนี้บูกาตี้นะครับอิรักสีแดงนะฮะ เมื่อกี้แชทของคุณดร.ราลิสหรือเปล่า ทำไมพิมพ์ไทยได้ฮะนี่อย่าบอกนะว่าเป็นคนไทยปลอมชื่อมา โอเคมีอาการแหลกเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังถือว่าพอเล่นได้อยู่ นะครับตอนนี้ Engineer วิ่งเข้าไปยึดบ่อน้ำมันเรียบร้อยนะครับของฝั่งสีเหลือง โอเคสีตอนนี้ทุกสีก็คงจะยึดบ่อน้ำมันเสร็จแล้วนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ คือ map นี้เป็น 3-3 นะฮะแล้วก็จะมีบ่อน้ำมัน spawn อยู่ข้างๆฐานคุณนะครับ ควรที่จะส่งวิศวกรเข้าไปยึดนะฮะเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ กำลังทรัพย์ที่ดีขึ้น แต่ว่าตอนนี้นี่สีน้ำเงินย้ายฐานใหญ่ลงมาข้างล่างแล้วนะครับมีสีส้มคอยป่วนนะครับ ให้กลางฐานได้แล้วโดนหมาสีน้ำเงิน ครับเรียบร้อยสีน้ำเงินสามารถกางฐานได้แล้วนะฮะ ยังไงครับ โรงรถมาแล้วนะครับสีเหลืองสร้างโอ้สีเหลืองมี forward base ด้วยนะฮะอ้อลืมบอกครับตรงนี้มันจะมีบังเกอร์ด้วยนะฮะ แล้วก็มีสองฝั่งนะครับตรงกลางไม่มีนะฮะใช่ไหมตรงกลางใช่ ตรงกลางไม่มีนะครับผม แล้วเมื่อกี้สีอะไรสีส้ม เฮ้ยสีส้มMCV สีส้มโดนแมงมุมเข้าครับเรียบร้อย ถึงกับโอชิตเลยนะฮะ เดี๋ยวสีส้มตัดสินใจยิงฐานใหญ่ตัวเองทิ้งเลยนะครับ ก็คงต้องยอมนะจังหวะนี้ บึ้ม แต่ว่าสีส้มนี่เป็นอิรักใช่ไหมเป็นโซเวียตคือมีโรงรถแล้วก็โอเคอยู่นะฮะ และในขณะเดียวกันสีม่วงกับสีน้ำเงินสร้างโรงเก็บแร่เพื่อเก็บพลอยนะฮะ สร้างเป็น forward base ไว้เลยนะครับลง sentry กันไว้2จุดนะฮะของสีม่วงนะแต่ตอนนี้สีแดง กำลังจะเข้าหาสีส้มไหม ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าสีส้มย้ายลงมาด้านล่างนะครับถ้าย้ายมาก็จะเจอรถเก็บแร่ ของน้ำเงินนะครับผมยิงก่อนเลยโอ้โหมีอาการแหลกนะฮะ ยังไงครับ เรียบร้อยสีแดงลงมาช่วยได้ทันนะครับสีม่วงมีรถถังคันเดียวเหรอฮะ ทั้งฐานโอเคมาแล้วอีกคันหนึ่ง ยังไงครับ สีส้มเขียวจะไหลขึ้นไปหาสีแดงนะครับ คุณบูกาตี้ โอเค กลับมาป้องกันบ้านตัวเองได้อยู่นะครับ แล้วสีเหลืองทำอะไร โอ้ สีเหลืองโดนน้ำเงินบุกนะครับ อย่างน้อยก็มี Rocketeer เอ๊ะ แต่ว่า ยังไงฮะ คุณไปโจ้ สีเหลือง โอ้โห สร้าง Guardian GI ออกมาเคาน์เตอร์นะฮะ Guardian GI นั้นก็เป็นหน่วยต่อต้านยานเกราะที่ดีนะครับ คือตั้งป้อมปั๊บยิงจรวดปุ๊บ damage ก็เยอะขึ้นนะครับ และในขณะเดียวกันครับ ฝั่งนี้กลางแผนที่ก็ใส่กันอยู่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้สีแดงไหลขึ้นไปแล้วครับ เจอรถเก็บแร่สีส้มนะ เรียบร้อยรถเก็บแร่พังนะครับ ตอนนี้ Rocketeer ของสีเหลืองก็ยังยิงจิ้ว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 อยู่นะ สีม่วงต้องสร้างป้อมสอยขึ้นมาสอยนะฮะ ในขณะเดียวกันนี้สีน้ำเงินไหลเข้ามาที่ฐานสีส้มแล้วครับ มีอาการแหลกเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะ โอเค ตูมเรียบร้อยนะครับผม ยังไงผมว่าสีส้มไม่น่าทันนะฮะ สร้างปั๊มรถถังออกมาไม่ทันแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้
Player defeated.
สีแดงสร้างIC เรียบร้อย สีส้มกดยอมแพ้ไปแล้วนะครับ คุณแอนตี้วอลนะฮะ เห็นว่ามาจากเวียดนามนะคนนี้ โอเค สีเขียว โอ้ สีเขียวก็ไม่ไหวนะครับ
Player defeated.
สีเหลืองก็สู้ไม่ไหวด้วยเช่นกันฮะ ต้องกดยอมแพ้ไป สีเขียวเหลือคนเดียวนะครับ
Player defeated.
ไม่ไหวนะครับ ต้องกดยอมแพ้ไปเช่นกันนะฮะ ทำให้ในคลิปนี้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณดร.ราลิส คุณบูกัตตี้ แล้วก็ SQL นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ